สวัสดีครับพี่น้องครับ เอามือนี้พามาใส่เบ็ดพี่น้อง อ้ายแสนพามาใส่เบ็ด ไม้กับอยู่หน้าเจ้าของนี่แหละ ปลาเขา <coughs> ใส่น้ำหน้าเขาพี่น้องหน้าเจ้าของนี่แหละ สามสิบหลังพี่น้องใส่มาแล้วก็แล้วล่ะ ใส่มาแล้วเครื่องหนึ่งแล้วเนาะ เอาเงี้ยจิ้งหรีดพี่น้องนี่ เงี้ยจิ้งหรีด <laughs> น้ำหัวตะได้ลวงนี่แหละพี่น้อง น้ำมาลวงไหม มาใส่ล่องเบิง สีมันบ่มัน ไปเบิงน้ำกันพี่น้อง ใส่มาเครื่องหนึงแล้วล่ะเงี้ยจิ้งหรีดล่องเบิงพี่น้อง อืม เงี้ยจิ้งหรีด นี่ เงี้ยจิ้งหรีดพี่น้อง เพิ่งเป็น ครั้งแรกของรอบปีนี้เนาะ ใส่เบ็ด มันหัวแต่มีน้ำพี่น้องหน้ากระไดน้ำหัวแต่ลวงมา น้ำหัวก็ลวงพี่น้อง ใส่น้ำหน้านี่แหละ จิ้งหรีดพี่น้อง ตามมาเบิ่งกัน ปักน้ำนี่แหละ น้ำไห้น้ำหน้าอย่างเนาะ <laughs> ใส่ เฮ้ย น้ำหมกปักง่าย ลองเบิ่งพี่น้อง ไปต่อเนาะ ขั้นแท้ก็สูง ขั้นแท้สูงมันใส่ยากยาก นี่ ขั้นแท้สูงพี่น้องใส่ลงกัน เดี๋ยวใส่กันต่อกันพี่น้อง เดี๋ยวตอน มือแรงจังมายามกันพี่น้องเนาะ ใส่เบิ้งซ้ำนี่เนาะจักสองสามหลัง เดี๋ยว อ้ายแสนไปใส่ต่อกันพี่น้องเดี๋ยวตอนแรง มันคำ มายาม จึงเบิ่งกันพี่น้องบาย สิมานบ่หมานเนาะสามสิบหลังพี่น้อง สิได้ซ้ำใดไปเบิ่งกันมือแรงจึงมายาม มายามเบ็ดกันพี่น้องบาดใส่ไปแล้ว มายามตอน ยามเบิ่งกันมันสิจังได ถือบ่ โอ้ใช่ละ อู้ โอ้ เงียกันยังยังคือเก่าอยู่พี่น้อง ปลามันบ่มีบ่ท่านี่ ไปไปต่อ เสร็จแล้ว โอ้หลังนี้กับเป้าพี่น้อง ว่างเปล่า ตามเงี้ยกัน เดี๋ยวลงไปตามเงี้ยกันพี่น้อง ตามเงี้ย โอ้ ขั้นแท้สูงไปยากไม่ยาก ขั้นแท้มันสูงไปหน่อย ใช่ละ เอา มันหลุดดิ มันก็เสียงมุมมุม โอ้ โอ้เดี๋ยวไปเข่งอยู่พี่น้อง ไปเข่งไปเข่ง ขึ้นมาพี่กัน มันสั่น ไปเข่ง โอ้ มาปลดทึ่งๆกันพี่น้อง โอ้ ไปเข่ง ใช่ละ เพียงแม่ใหญ่เติบอยู่ หกพี่น้อง โอ้โหแต่ควายละพี่น้อง <coughs> แต้มหนึ่ง ใส่เงียกัน ใส่ตัว ทางไปใส่ตัว โอ้ ไปไปนี่แหละ ไปต่อพี่น้อง อุ้ย คือนี่เข้าไปตัว กูเงี้ยเขา เบ็ดหายเลยพี่น้องเบ็ดถอนเลย หลังนี่เบ็ดถอนนี่ไปตามหาเบ็ดใส่น้อนี่ ฮะ จิ้งหรีดก็ยังลอยอยู่นี่เลยจิ้งหรีด แต่ว่า เบ็ดถอน ตามหาใส่น้อบาด แย่งมึงข้างในละพี่น้องบาด หลักไปบ่ไก่ดอกตัว ที่หลังนี่ โอ้ยหลังนี่ก็เป้าว่างเป้าพี่น้อง ตามเงี้ยกัน ถอนเบ็ดเบ็ดถอนหลังหนึ่ง สิได้นำหาเบ็ดอยู่พี่น้องอยู่ใน มันไปบ่ไกลดอกที่ปลาคอ ตามเงี้ยกัน ในปลาเขาอยู่แล้วมึงส่ง สาบลากขั้นเบ็ดไปน้ำอยู่นี่บ่ ไกลดอกที่ไปตามหากัน มายามเบ็ดตอนเช้าพี่น้อง ต่อจากเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ได้ ปลาเข็งตัวเดียวพี่น้องโอ้ยปลา น้ำมันไหลเกิน ปลาจะไปใส่แต่เบิด เช้านี้ได้ปลาคอตัวเดียว ปลาคอตัวหนึ่งพี่น้องเนี่ย
ว่าเอามึงดิ แต่กูไม่มีฟิวรู้นี่
ยามมันมีจากตัวแล้วบริไทยมันไทย ก็เลยเอา นี่แหละได้ตัวเดียวพี่น้อง ตอนพยายามไม่ได้ไทยเอาไทยตอนเร็วๆนี่แหละมัน มหมาน <laughs> ในตัวเดียว พ่อได้ ใส่ง่าย ได้ปนนี่ดอกพี่น้องเนี่ยเอาไปปนตัว ตัวเดียว น้ำหลายโพดเนาะ บ่หมานปีนี้มันปลาไปใส่แต่เบิดบ่ทุกปีกับปลาหลายอยู่ เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แสน ชาแนล ไว้ด้วยครับเด้อ แสนล่าไปขึ้นคำนี่แหละเดี๋ยวตัวเดียวพอได้ กินง่ายอยู่ดอก ไปกันครับสวัสดีครับ